หมาหกตัว เมื่อเช้าวานนี้ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเช้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เฒ่าซาเล้งเจ้าเก่า ก็มาขอรับศีลแปด ตามปฏิปทาของแก ที่เคยทำก่อนวันพระหนึ่งวัน ต่อจากนั้นก็มีสองสาวจากสมุทรสาคร ที่มาค้างรักษาศีลห้าวัน ได้มาขอลาศีลกลับบ้านต่อคิว ขณะที่ทั้งผู้เฒ่ามาขอศีลใหม่ กับทั้งสองสาวจากสมุทรสาคร มาลาศีลกลับบ้านนั้น สายตาเราก็มองไปที่หมาวัด ห้าถึงหก ตัว ซึ่งมีทั้งหมาเด็กและหมาผู้ใหญ่ นอนตากแดดแก้หนาว หลับกันสงบเงียบ เหมือนสุขจริงหนอ พลันเราก็คิดไปว่า สุขของหมามันก็คงมีเท่านี้เองนะ เรื่องศีลเรื่องธรรมนั้น ตรูไม่รู้เรื่องด้วย ช่วงที่พระท่านเดินถือบาตร ไปตักอาหารที่โรงครัว เราจึงถือโอกาส รวมเรื่องการรักษาศีล และเรื่องของหมา ที่นอนตากแดดแบบไม่รู้เรื่อง เทศไปด้วยกันเสียเลยว่า ขออนุโมทนากับโยม ที่มาลาศีลกลับบ้าน และก็ขออนุโมทนา กับผู้เฒ่าที่มารักษาศีลเช่นเคย ให้หาโอกาสกันเองเถิดนะ ที่จะไปประกอบการบุญการกุศล ทั้งในการให้ทาน รักษาศีลและภาวนา ให้ใช้ร่างกายที่เป็นมนุษย์ และยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ เร่งสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่ง พวกเราลองหันไปมองดู เจ้าพวกหมาวัด ห้าถึงหก ตัว ที่มันนอนตากแดด ไม่รู้บุญรู้บาปอะไรดูสิ เราเป็นมนุษย์ มีปัญญามีความสามารถ ที่จะทำในสิ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ได้ ถ้าพวกเราที่เป็นมนุษย์ แล้วไม่สนใจเรื่องบุญเรื่องบาป หรือเรื่องศีลเรื่องธรรมแล้ว พวกเราทั้งหลายก็คง ไม่ต่างจากเจ้าพวก ห้าถึงหก ตัว ที่นอนอยู่นั้น คิดไปเมื่อเช้าวานนี้ เราเทศแรงไปนิด แต่ใจจริงก็ไม่ได้เจตนา ที่จะเทศอย่างนั้นออกไปหรอก แต่เพราะตาเรา มันเห็นอะไรหรือได้ยินอะไร เราชอบจับมาเป็นธรรมะ สอนใจคนได้หมด ดีนะที่เจ้าสีขาหางยาว เหมือนจระเข้ ที่อยู่ในคูน้ำรอบวัด ไม่ขึ้นจากคูน้ำ มากินข้าวที่เราเทให้หมากิน ตั้งแต่เช้าเช้าให้เราเห็น ไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าหมาวัด ห้าถึงหก ตัวนั้น คงไม่ได้รับเกียรติ ให้เราพูดถึงเป็นแน่ แต่เราจะพูดถึงเจ้าหางยาว สี่ขาเหมือนจระเข้แทน วัดพระธาตุโพธิ์ทอง ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบแปด